สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ Good morning everyone. Good morning. How are you today? เดี๋ยวให้เพื่อนเข้ามาหลายคนก่อนค่อยตัดเป็นไฮไลท์ <laughs> ตัดเป็นไฮไลท์ เก็บไปเรื่อยเนาะเก็บไปเรื่อยๆโอ้ วันนี้วันพฤหัสเนาะวันที่1นะวันที่1ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภ ขอบคุณมากมากค่ะ จิตาค่ะ ขอบคุณมากมากนะคะ ได้8 นาทีแล้วยายขึ้นได้8 นาทีแล้ว ถ้ามีเพื่อนเข้ามาตอนท้ายก็ประมาณสัก40 นาทีเนาะเมื่อวานก็40 นาที จะไลฟ์แค่30 นาทีได้40 นาทีเมื่อวานเนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะคะ สวัสดีทั้งสี่ท่าน ฮัลโหล ฮัลโหล ใครอยู่ข้างบนลงมาคุยกับยายนะคะ ลงมาคุยกับจีรารออยู่นะคะ ทุกท่านค่ะ ลงมาคุยกันค่ะ จะได้รู้จักกันนะคะทำ YouTube ด้วยกัน ก็ยายก็ได้เพิ่มมาหลายท่านเหมือนกัน ได้เพิ่มมาหลายท่านเหมือนกัน ใครที่ติดตามยายขอบคุณมากมากมากนะคะ ขอบคุณมากมากค่ะยายสุภา iceland คนไทยไอซ์แลนด์นะคะ ตั้งแบบนี้อันนี้ก็มันก็แจ่มเนาะพูดถึงแจ่มดี <laughs> ยายชอบแจกันนะ แจกันเป็นไม้ ที่นู่นก็มีนะแต่ก็แพง มาบ้านเราก็โอเคอยู่ เจ้าหวัดดีค่ะหวัดดีนะคะ เอ็ดธีรพร387ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ รู้สึกเงียบเงียบวันนี้ เพื่อนเพื่อนไม่ไอ้นี้ เพื่อนเพื่อนไม่ว่างเนาะจิราเนาะ เพื่อนเพื่อนไม่ว่าง ค่ะขอบคุณมากค่ะ จิราพร จิรพร387ขอบคุณมากนะคะ 12